สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพบกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วสอนไปในส่วนของ 2 เรื่องนะครับ คือการ 1 ก็คือการที่เรามีข้อมูลนะครับ รวมกันอยู่ในเซลล์เดียว แล้วเราก็แยกมันออกมาเป็น 2 คอลัมน์หรือ 3 หรือ 4 คอลัมน์ก็สุดแท้แต่นะครับ ด้วยฟังก์ชันที่เรียกว่า text to column นะครับ กับอันที่ 2 คือถ้าเรามีหลาย ๆ คอลัมน์แล้วเราต้องการรวมกลับมาเป็นคอลัมน์เดียวนะครับ คราวที่แล้วเราเสนอไปส่วน 2 ส่วนก็คือในส่วนของการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า concatenate กับอีกฟังก์ชันหนึ่งคือเป็นฟังก์ชันที่ใช้เครื่องหมาย and ในการรวมเซลล์นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของการรวมเซลล์นะครับ แต่ทำให้มันง่ายขึ้นไปอีกนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับไอ้ฟังก์ชันนี้มันมีมาตั้งแต่ตัว Excel 2016 แต่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันตัวนี้ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับ เพื่อให้ คนใช้เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า Machine Learning ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็คือตารางที่เรามีอยู่ นะครับ เราต้องการนะครับในส่วนของสมมุติว่าเราต้องการให้นะครับรวมคำว่ามิกิอาลีเข้าด้วยกันนะครับ เราพิมพ์ตัวอย่างให้ Excel ดูก่อนเลย M I K I วัด นะครับ M I K I L A L I นะครับ โดยปกติเนี่ยเราทำเป็นอยู่แล้วล่ะนะครับ เราไฮไลท์ปุ๊บแล้วเราก็ลากมันลงมานะครับ ก็จะเป็นการลักษณะคล้ายๆ copy cell นะครับ แต่จะสังเกตอะไรได้อย่างหนึ่งคือ ตรงมุมขวาล่างนะครับ มันจะมีในส่วนของ auto fill option เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรง auto fill option เรากดคลิกหนึ่งทีนะครับ เราจะเห็นในสิ่งที่เรียกว่า flat fill นะครับ จิ้มปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัว Excel มันจะไปเรียนรู้ว่าเราต้องการให้มัน รวม คอลัมน์อย่างไรนะครับ แล้วมันก็จะเดาว่าเราต้องการให้มันรวมลักษณะนั้นนะครับ อย่างสังเกตได้ว่าเราบอกว่าเอาชื่อนามสกุลใน2เซลล์นี้รวมกันแล้วพิมพ์ว่ามิกิอารีเป็นตัวอย่างให้มาดูหนึ่งอันนะครับ ที่เหลือ มันก็ทำตามที่เราอยากให้ มันก็เดาว่าเราอยากได้แบบนี้ แล้วมันก็ทำให้เราเลย หรือแม้กระทั่งว่าสมมติผมขอเปลี่ยนนะครับ เป็นคำว่ามิกิอารีไม่เอาละอยากเป็นมิกิแล้วก็ตามด้วยนามสกุลเป็น ตัวหนังสือตัวแรกตัวเดียวแล้วมีจุดนะครับ ผมขอเข้าแก้ไข ใส่จุดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเดาว่าเราเอาอย่างเงี้ยเหมือนกันทุกตัวคือชื่อแล้วก็นามสกุลที่เป็นตัวใหญ่ตัวแรกแล้วก็เป็นด้วยจุด หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราบอกว่าขอเป็นชื่อย่อเลยมิกิอารีเป็น MA นะครับ แก้เป็น MA เห็นไหมครับ มันก็จะเอาตัวแรกของทั้ง 2 เซลล์เข้ามารวมกันเป็นชื่อย่อ นะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่า flash fill นะครับ เป็นฟังก์ชันที่มันมีมานานแล้ว แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กัน ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถทำงานได้ไวและเร็วขึ้น จะสังเกตได้ว่าจากคราวที่แล้วเนี่ยที่เราใช้ทั้ง concatenate เนี่ยเป็นแบบ เวอร์ชันแบบ legacy โบราณเลยในการที่เขียน สูตรยาวๆนะครับ ต่อมาคือเราใช้ and ในการที่จะรวม field 2 field เข้าด้วยกันนะครับ และสุดท้ายคือเราใช้ machine learning ของในส่วนของ Excel ในการที่ช่วยให้เราทำงานพวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งให้ดูครับ อันเนี้ยผมว่าทุกคนเคยเจอปัญหา นะครับว่าเนี่ยเราได้ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มามีเว้นวรรคมีนู่นมีนี่บ้าง อย่างเงี้ยมีตัวอักขระมีการเว้นวรรคโอ้ยดูยาก เราต้องการที่จะทำให้มันแบบง่ายขึ้น แล้วก็เคลียร์ข้อมูลที่ทำให้เราสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรได้มากขึ้น จะสังเกตได้ว่าข้อมูลเนี่ยอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์มันมีทั้ง2แบบเห็นไหมครับ มีทั้งแบบที่เป็น 02 เบอร์บ้าน นะฮะเบอร์สำนักงาน แล้วก็เบอร์ 089 ซึ่งพวกเบอร์มือถือนะครับ เราต้องการใน format ที่เป็นลักษณะแบบ02 วรรคนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ตัวใหญ่ๆนิดนึง นะครับ เหมือนกันก็คือว่าการใช้ Flash Fill ก็คือเราก็แค่ลากมันลงมา ใช่ไหมครับปึ๊บ นะครับเห็นไหมครับตอนนี้มันก็จะเป็นตัวเลขเรียง run number copy กันลงมา ซึ่งเราไม่อยากได้แบบนี้ เราก็แค่ไปกดที่ Flash Fill ตูมปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็น 02 นะครับเบอร์ที่เป็น 02 แต่มันก็จะไม่รู้ว่าแล้วไอ้ 089 มันเป็นยังไง มันก็ใส่ 02 ไปข้างหน้าให้ก่อน ซึ่งตรงนี้มันผิด ผิดแล้วด้วยพี่เราต้องไป Copy ทำอะไรใหม่ไหมไม่ต้องนะครับ ให้มันเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น 089 นะครับ เอาเครื่องหมายขีดนี้ออกนะครับ และหลังจากนั้นอะไรที่อยู่ 3 ตัวข้างหน้า มันจะเปลี่ยนใหม่หมด เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น 089 ตรงเซลล์นี้ก็จะกลายเป็น 081 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 086 ตรงนี้ก็ 02 เหมือนเดิม ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยคือฟังก์ชันที่เรียกว่า Flash Fill ลองเอาไปพัฒนา ลองเอาไป adapt ในการใช้งานกับ สิ่งที่เราเจอกันอยู่ในปัจจุบันได้นะครับ ตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถทำงานพวกนี้รวมเซลล์แยกเซลล์ได้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ